ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูคดีนี้นะฮะอดีตอธิบดีกรมสรรพากรเนี่ยถูกตัดสินเนี่ยศาลท่านตัดสินเนี่ยจำคุกตลอดชีวิตเรื่องนี้เกิดขึ้นประมาณสักปีห้าห้าต่อเนื่องถึงปีห้าหกเขาบอกช่วงนั้นเนี่ยนายสาธิตรังคสิริเนี่ยดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมสรรพากรและมีนายสุภกิจเนี่ยริยการเนี่ยเป็นสรรพากรพื้นที่ร่วมมือกันสองคนนี้นะฮะโดยให้นายประสิทธิ์อัญญโชติและนายกิติศักดิ์อัญญโชติเนี่ยเป็นสองพ่อลูกกันไปเปิดบริษัทคุณจำนวนยี่สิบห้าบริษัทเพื่อขอคืนเงินภาษีมูลค่าเพิ่มจำนวน สามพัน กว่าล้านบาทผมจะพาท่านผู้ชมไปดูพฤติกรรมของนายสุภกิจนะว่าเป็นอย่างไรเขาบอกว่านายสุภกิจเนี่ยเมื่อรับทราบนะเรื่องของยี่สิบห้าบริษัทเนี่ยที่จะขอเงินคืนเนี่ยภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยนายสุภกิจเนี่ยไม่สั่งการให้ตรวจสอบตามระเบียบให้ครบถ้วนนะเช่นการตรวจสอบสถานประกอบการการตรวจสอบการซื้อขายการตรวจสอบรักษาสินค้าการจ้างแรงงานนายสุภกิจไม่พร้อมทั้งยังสั่งระงับด้วยคุณนะไม่ต้องไปตรวจสอบและใบกำกับภาษีใบส่งสินค้าออกต่างประเทศไม่ต้องตรวจสอบแล้วเขามีทีมหลายทีมที่ตรวจสอบเรื่องนี้เนี่ยนายสุภกิจสั่งยุบทั้งหมดเหลือแค่ทีมเดียวมันแปลกๆไหมท่านผู้ชมต่อมาเนี่ยเรามาดูพฤติกรรมของนายสาธิตบ้างนายสาธิตเนี่ยรับเรื่องนี้ปุ๊บนะนายสาธิตสั่งการเลยให้ตรวจสอบสินค้าขาออกกับกรมศุลกากรเพียงอย่างเดียวเท่านั้นทั้งที่จริงเนี่ยต้องตรวจสอบอีกหลายรายการก็ไม่ได้ทำทั้งผลตรวจสอบก็ออกมาแบบไม่ชัดเจนด้วยว่าสรุปมีการขนสินค้าส่งออกจริงหรือไม่ซึ่งตามกฎหมายแล้วเนี่ยมันไม่สามารถทำได้มันไม่สามารถคืนเงินภาษีตรงนี้ให้ได้ไม่สามารถอนุมัติให้ได้หากไม่มีธนาคารเนี่ยค้ำประกันแต่นายสาธิตเนี่ยกลับเร่งให้สรรพากรเนี่ยคืนเงินเนี่ยให้กับยี่สิบห้าบริษัทนี้โดยด่วนเมื่อสองพ่อลูกเนี่ยได้รับเงินคืนจากกรมสรรพากรไปเป็นที่เรียบร้อยก็เอาเงินเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยไปมอบให้กับนายสาธิตไปแบ่งกันนั่นแหละคุณกับนายสุภกิจด้วยนะฮะนายสาธิตเนี่ยนำเงินไปซื้อเนี่ยทองคำแท่งคุณเจ็ดสิบเจ็ดกิโลกรัมนะฟังไม่ผิดหรอกเจ็ดสิบเจ็ดกิโลกรัมและทองคำแท่งน้ำหนักรวมเนี่ยนะอีก เจ็ดพัน บาทนะเป็นน้ำหนักทองนะไม่ใช่น้ำหนักเงินนะท่านผู้ชมล่าสุดเนี่ยศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางเนี่ยดูจากพยานหลักฐานแล้วเนี่ยเห็นว่านายสาธิตและพวกเนี่ยกระทำความผิดจริงใช้อำนาจของตนโดยทุจริตทำให้รัฐเนี่ยได้ความเสียหายเป็นจำนวนเงินถึง สามพัน กว่าล้านบาทศาลท่านเนี่ยก็เลยสั่งจำคุกสองคนนี้เลยทั้งนายสุภกิจและนายสาธิตตลอดชีวิตและริบของกลางทองคำแท่งทั้งหมดส่วนสองพ่อลูกเนี่ยคุณที่ตั้งบริษัทเนี่ยพ่อโดนไปหกปีกับแปดเดือนแต่ลูกเนี่ยยกฟ้องและให้จำเลยทั้งสามคนเนี่ยชดใช้เงินแก่กรมสรรพากรเนี่ยเป็นจำนวนเงินถึง สามพันเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทก็เป็นเรื่องที่ตกใจนะโกงอะไรขนาดนี้ สามพัน กว่าล้านเยอะมากบ้านเรามีคนแบบนี้ไงถึงไม่เจริญพวกนักร้องทั้งหลายเนี่ยนะครับที่ร้องร้องกันเนี่ยร้องคนที่ช่วยทำช่วยสังคมเนี่ยกรุณากลับไปร้องคนที่ทำเรื่องแบบนี้บ้างไปตรวจสอบหน่อยมันมีอีกเยอะนะพวกที่โกงก็ระวังถึงคิวตัวเองนะจ๊ะขอบคุณครับ